สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ หน้าเสือนะครับ ย้อนยุครุ่นหนึ่งนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมก็ตามหน้ากล่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หน้ากล่องก็จะ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เรามาชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม สำหรับรูปแบบก็เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับ ย้อนยุคนะครับ ย้อนยุครุ่นหนึ่งของหลวงพ่อน้อยนะครับ วัดธรรมศาลานะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองผสมนะครับผม ก็รูปแบบอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญหล่อนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ ย้อนยุครุ่นหนึ่งนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ตาท่านก็จะเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เป็นเม็ดคมชัดเลยนะครับ เห็นโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ สำหรับเหรียญหล่อนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นคราบเหงื่อนะครับ สีเขียวๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ผม เคยเอามาใส่กรอบนะครับ แล้วผมก็ เอามาเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะครับผม รูปแบบรายละเอียดอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเกล็ดๆเลยนะครับ เงาเงาเกล็ดๆลุ้งๆเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็ตอกโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ตอกเป็นนอนหนูนะครับ ตอกโค้ดนอนหนูนะครับ โค้ดก็จะ ลึกๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันของหลวงพ่อน้อยเลยนะครับ นี้ผมพาทุกท่านมาชมเนื้อทองผสมนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ เงาเงาสะท้อนตาขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถ้าพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดชอบนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ท่านได้รับชมนะครับ ก็มาดูชมเมตตานะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห คมๆเลยครับ เหรียญหล่อนะครับเนี่ย นี่ครับ ช่อเขาก็อยู่ด้านบนหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ นี่น่าจะเป็นรอยตัดช่อป่ะครับ หรือว่าช่อตรงนี้ นี่ ช่อเขาเข้าตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ รอยตัดช่อก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาชมหน้าครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆชอบก็กดไลค์เยอะๆนะครับ กระทืบไลค์เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอาหลวงพ่อน้อยนะครับ หลวงพ่อน้อยเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับ รุ่นย้อนยุครุ่นหนึ่งนะครับ มาให้พี่น้อย FC ท่านได้รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่น้อย FC ท่านได้รับชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ